ด้วยจะใช่รักฉันจริงนะ อย่าไปอย่าไป
อืม
กลับมา กลับมาเลย
อืม
กลับมา
นั่นมาแล้ว
หาแล้ว
ตะกินบ่มีน้ำมันบ่เล่น
อืม
วิ่งมา
เล่นบ่เป็น มีน้ำค่อยเล่นเป็น
หาแล้ว
อืม
เอาไปหนึ่งบ่
แต่กี้มันบ่มีน้ำเลยอยู่
เออบ่มีน้ำมีแต่อ้าปากเฮ็ด
มันตายหรือเปล่า
เออ
แหงแค่แง่แค่แง่อยู่
มันตายไปหรือเปล่า
บัดนี้มีน้ำมันได้ยินเสียง
วิ่งมาแล้ว
ได้ยินเสียงเด็กน้อยนำ
เด็กน้อย
ว้ายว้าย
ว้าย
น้าปาก
นั่นน่ะเห็นไหม
ว้ายมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อย่าไปใกล้เด้อลูก
เร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออน่ากลัวก็อย่าไปใกล้
มาแล้ว
มันหิวแล้วน่ะ
วิ่งมาแล้วมาแล้ว ข้างหลัง เนี่ยมาอาปาก
อืมอาปาก
หน้าปาก
เออ
หน้าปากเหรอ
เฮ้ยมาแล้วน้องคิน
อืมเอาไปเออ
หน้าปาก
เฮ้ยน้องคินมาแล้วน้องคิน
กลัวไง
น้องคินมาแล้วน้องคิน เฮ้ยน้องคินมาแล้วน้องคิน
อืม
น้องคินน้องคิน ว้าย
ขอบคุณครับป้า
ว้าย
อืมขอบคุณครับแม่
ว้ายว้าย
บาบาบาไปดูเรือใจเหรอ
ว้ายว้าย
ไปดูเรือใจ
อืม
ไปดูเรือใจเหรอ
อืมอ๋อพี่มาดูจระเข้
วันนี้ดินด้วย
อืม
เอามาดูวะ
ตะกี้มานอนเฮ็ดแหงแค่แงอยู่ปานว่ามีชีวิต
ตรงนี้น้ำเลย
อืม
ชีวา เงินให้มันมีเงินจะ
หน้าปากมากหน้าปาก
อืม อืมเอาไป
ใช่เงินดี มันกูเต็มเลยประโยชน์
อย่า ดิ้น
ดินมาก มันมาแล้ว
เออเนี่ยนะนะ
แล้วปากกันแล้วแก
ฟัน ดูฟันมัน
พอฟันมัน มันเจ๊กินเลย
อืม
ใส่รองเท้าไงใส่รองเท้าลูก
ไม่ต้อง
โอ้กับ
น้ำใส่หัวมันเถอะ ไม่ใกล้มัน ไปดูเลยไม่ใกล้แล้ว ไม่เลย